นี่ล่าสุดอะ ยีเกดอะโดนนิวด่า
โอ้ยกว่าจะได้กินเนาะพิธีรีตองเหลือเกิน
ฉันว่าพลอยมันน่าจะเป็นโรคว่ะ โรคคุณหนูอ่ะ
ถ้าฉันจะบอกว่ามันไม่ใช่โรคล่ะ เพราะว่าฉันเคยเป็นคุณหนูจริงๆ ชีวิตของฉันสุขสบายมาตลอด อยู่บ้านหลังใหญ่ มีคนรับใช้ ฉันได้เรียนที่ดีๆ อยู่ในสังคมไฮโซ ชีวิตไม่เคยลำบาก จนกระทั่ง
แม่ พ่อทิ้งเราไปแล้วอ่ะ
ไม่จริง ไม่จริง
หลังจากวันนั้น ชีวิตของฉันก็ไม่เหมือนเดิม จากบ้านหลังใหญ่ ตอนนี้ฉันกับแม่ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านเช่า ตอนนี้ใช้ได้แค่บัตรทอง เพราะประกันมันขาดไปแล้ว ทุกอย่างพังลงพร้อมกัน ตอนที่ฉันยังไม่ทันได้ขึ้นมหาวิทยาลัยปีสุดท้าย เดี๋ยวพลอยออกไปสมัครงานก่อนนะแม่ มีอะไรโทรมานะ ไปก่อนนะคะแม่
โชคดีนะลูก
แม่ของฉันรับขนมห่อมาขาย ชีวิตพวกเราไม่เคยลำบากขนาดนี้
เอาพลอย เป็นยังไงบ้างลูก
ไม่มีที่ไหนรับเลยอะค่ะแม่ เพราะว่าหนูมีแค่วุฒิม.6
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่จะขายขนมหาเงินไปก่อน
คอยว่าจะไปสมัครที่โรงงานนะแม่ สุดท้ายชีวิตของฉันก็ต้องมาอยู่ที่โรงงาน และฉันก็ยังไม่เคยชินกับมันสักที
แกนี่มันดัดจริตจริงๆเลยเนาะ
แล้วนี่ต้องไปนอนกลางวันด้วยไหมครับ คุณหนูพลอย
แต่ก็นั่นแหละ ฉันจะพูดอะไรได้ล่ะ ยังไงก็ไม่มีใครเชื่อฉันอยู่ดี
สวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีค่ะคุณนาย นั่งทานด้วยกันก่อนไหมคะ
ตามสบายเลยครับ ว่าแต่ทำไมพนักงานคนนั้นเอาข้าวกล่องมากินคนเดียวอะ
เด็กอนามัยนะคะ เขาไม่กินหรอกอาหารบ้านๆแบบนี้
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือพออยากประหยัดเฉยๆ
แต่การรักษาความสะอาดคอยเช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้นี่คงไม่เกี่ยวกับการประหยัดหรอกมั้ง
ครับ งั้นตามสบายนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อน
เจ้าของโรงงานเรายังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยอ่ะอยากได้เขาเป็นแฟนจัง
โอ๊ยเขาไม่เอาแกหรอกเลิกฝัน กินข้าวเถอะ
โอ้โห วันนี้ขายหมดเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ วันนี้มีคนใจดีเหมาขนมแม่ไปหมดเลย
คิดถึงพ่อเลยเนาะ ตอนพ่ออยู่พ่อก็ชอบช่วยเหมาขนมแบบนี้
แล้วพลอยล่ะทำงานเป็นยังไงบ้าง
งานไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรอกค่ะ แค่เหนื่อยใจเวลาถูกเพื่อนร่วมงานแซะ
ลูกก็ต้องรู้จักปรับตัวนะ ตอนเนี้ยเราไม่ได้อยู่แบบเดิมแล้ว
หนูรู้ค่ะแม่ แต่ก็ไม่ชินสักที แล้วด้วยนิสัยของฉันที่เป็นแบบนี้ สุดท้ายก็เข้ากับใครไม่ได้ เลยได้อยู่คนเดียว
พลอย ใช่พลอยปะ
แล้วฉันก็ได้เจอกับคนที่รับฟังอย่างเข้าใจ และไม่ซ้ำเติมอย่างที่ฉันเคยกลัว ก็นั่นแหละ ตั้งแต่พ่อฉันล้มละลาย ทุกอย่างก็หายไป
ฉันเสียใจเรื่องพ่อแกด้วยนะ
ว่าแต่แกเถอะ มาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
ฉันทำงานอยู่โรงงานตรงเนี้ย
จริงเหรอ ที่เดียวกันเลยอ่ะ แล้วแกทำมานานหรือยัง ทำไมฉันไม่เคยเจอแกเลยอ่ะ
ฉันเพิ่งมาทำไม่กี่อาทิตย์เอง อยู่โซนออฟฟิศแผนกเซลล์อะดีใจจังเจอคนรู้จักด้วย
ดีใจเหมือนกัน เพราะฉันก็ไม่ได้เจอเพื่อนคนไหนเลยอ่ะ
งั้นวันนี้เราไปกินข้าวเย็นกันไหม เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
จะดีเหรอ หารกันก็ได้นะแก
เออน่าไป แกอยากกินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
ฉันพาไป
และตั้งแต่วันนั้น นุ่นก็กลายมาเป็นเพื่อนกินข้าวเที่ยงกับฉันมาตลอด
เดี๋ยวนี้มันไปตีซี้กับพวกพนักงานออฟฟิศว่ะ
มันก็ไม่แปลกหรอก พลอยมันทำตัวหัวสูงมาตั้งนานแล้วนี่อย่าไปยุ่งกับมันเลย
แกเป็นอะไรอ่ะ วันนี้ดูน่าเครียดๆจัง
ได้งานยากอะดิ หัวหน้าสั่งให้ระบายของที่ค้างในสต็อกให้หมด ไม่งั้นจะไม่ให้ผ่านโปร
โอ้โห โหดจัง แล้วของมันเยอะมากไหมอ่ะ
มันก็ไม่ได้เยอะมากหรอก ฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะหาใครมาซื้อ ฉันเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้ไม่นานเองอะยังไม่มี connection ที่ไหนเลย
อืฉันก็พอมีอยู่นะ เป็นพวกเพื่อนเก่าของพ่ออะ เดี๋ยวฉันส่ง contact ไปให้ แต่แกต้องติดต่อเองนะ
ขอบใจแกมากนะ
เดี๋ยวกลับถึงบ้านฉันส่งให้อีกทีนะ บางรายชื่อต้องขอที่แม่
ได้สิ เออ แล้ววันเสาร์แกว่างปะ ไปเที่ยวกันไหม
วันเสาร์ฉันมีสอบพอดีอ่ะ
เออ ฉันลืมไปว่าแกมีเรียนเสาร์อาทิตย์นี่หว่า
ดีนะที่ทำเรื่องเรียนต่อจากที่เดิมได้อะแต่กว่าจะเรียนจบก็อีกนานเลย
งั้นฉันไปเป็นเพื่อนแกดีกว่า เดี๋ยวไปนั่งรอที่คาเฟ่แถวมหาลัย
แหม จะไปดูหนุ่มมหาลัยอะสิ
อย่ามารู้ทันฉันน่ะ ขอบคุณนะคะคุณหยกที่ช่วยรับสินค้าล็อตสุดท้ายไว้ทั้งหมด
ว่าแต่ใครแนะนำให้คุณมาหาฉันเหรอ
เพื่อนของฉันเองค่ะ เขาบอกว่าคุณหยกเป็นเพื่อนของพ่อเขา
ใครเหรอ
เพื่อนฉันชื่อพลอยค่ะ ลูกของคุณเอกพล
เอกเหรอ เอกที่
ใช่ค่ะ ตอนนี้พลอยทำงานอยู่ที่โรงงานเดียวกับฉัน
แล้วทำไมเขาไม่ติดต่อฉันเองล่ะ แล้วตอนนี้พลอยเป็นยังไงบ้าง
พลอยเขาเรียนไม่จบปริญญาตรีค่ะ เลยได้ไปทำในส่วนของลายผลิต
นี่เขาลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ คุณช่วยพาฉันไปเจอเขาหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่เอาค่ะคุณน้า หนูไม่ขอรับเงินค่ะ
สมัยน้าทำธุรกิจแรกๆเอกเขาคอยช่วยจนน้าตั้งตัวได้
พลอยรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ แค่นี้ก็ขอบคุณคุณน้ามากๆแล้วที่เมตตากัน
มีปัญหาอะไรก็บอกน้าได้นะ ติดต่อน้าได้เสมอ
พลอยอยากสู้ด้วยตัวเองอะค่ะ ยังไงก็ขอบคุณคุณน้าอีกครั้งนะคะ
เท่าที่เห็นพลอยก็โตและเข้มแข็งมากเลยนะ น้าเป็นกำลังใจให้เสมอ
นายกครับ สวัสดีครับ
มาทำอะไรที่นี่ล่ะ
ผมเป็นเจ้าของโรงงานที่นี่เองครับ
น้าเพิ่งรู้นะเนี่ย พาเขาเปิดโรงงานให้นายดูแลเลยเหรอ
ครับ ว่าแต่น้ามาทำอะไรเหรอครับ เมื่อกี้ผมเห็นว่าน้านั่งคุยกับพนักงาน
อ๋อคนนั้นน่ะเหรอเขาเป็นลูกเพื่อนเก่าน้าเองแหละ
ไม่ต้องมาส่งพลอยทุกวันก็ได้ค่ะ พลอยเกรงใจ
ก็ผมบอกจะขับรถมาส่งคุณก็ไม่ยอม ผมก็เลยเดินมาส่ง
แบบนี้มันไม่ค่อยดีมั้งคะ ถ้าคนอื่นเขารู้เขาจะคิดยังไง
ผมไม่อยากสนใจคำพูดคนอื่นอีกแล้ว ก่อนหน้านี้ผมคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงหัวสูง แค่เพราะฟังคำพูดของคนอื่น
แล้วตอนนี้คุณคิดว่าพลอยเป็นยังไงคะ
เป็นคนเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว ไม่ยอมแพ้ ผมแพ้ผู้หญิงแบบนี้ครับ เสียดายตอนนั้น ผมเคลิ้มตามคนอื่นไป ไม่งั้นผมจีบคุณนานแล้ว
จีบเหรอคะ
และที่ผมทำมันยังไม่ชัดอีกเหรอครับ
พลอยไม่คู่ควรกับคุณหรอกค่ะ
แต่ผมชอบคุณจริงๆนะ ผมพูดจริงๆนะครับ ให้ผมทำยังไงคุณถึงจะเชื่อ
งั้น คุณรอได้ไหม พลอยขอพัฒนาตัวเองให้ดีพอก่อน รอได้ไหม ให้พลอยเรียนจบ
ผมรอได้ครับ
อ้าวนายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
สวัสดีครับนะ ผมมารับพลอยไปส่งมหาลัยครับ วันนี้สอบตัวสุดท้ายแล้ว
สวัสดีค่ะนายก
นี่เราสองคนเป็นแฟนกันเหรอน้าเพิ่งรู้นะเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้ยังอะครับ แต่ถ้าพลอยเขาเรียนจบเมื่อไหร่ หวังว่าคุณแม่จะอนุญาตนะครับ
อันนี้ตกลงกันเองไม่ใช่เหรอ แม่ไม่เกี่ยวนะ
ว่าแต่วันนี้นะจะไปไหนล่ะครับ
น้ามารับหน่องเขาไปวัดน่ะ
วันนี้แม่จะไปทำบุญให้พ่อเอกเขา
เสียดายจัง วันนี้พลอยติดสอบ ไว้วันพาหน้าพลอยไปด้วยนะคะ
ตอนนี้พลอยต้องรีบไปมหาลัยแล้วนะ ไปกันเถอะ แม่สวัสดีครับ น้าสวัสดีครับ
ตั้งใจทำข้อสอบนะลูก
สองคนนี้เขาเหมาะสมดีจริงๆ
แต่พอยังคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับนายเขา
ความคู่ควรอ่ะไม่ได้วัดกันที่ฐานะหรอกสองคนนี้อ่ะเขาศีลเสมอกันจริงๆ
เห็นว่าที่ได้ขยายสาขาใหม่เป็นเพราะพลอยเลยนะ
ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าพลอยเป็นอดีตลูกคุณหนูจริงๆ
ตอนนั้นฉันก็ว่านางไปซะเยอะเลย ตอนนี้นางกลายเป็นแฟนเจ้าของโรงงานไปซะแล้ว
แถมยังควบตำแหน่งกรรมการบริษัทอีก คนวาสนาดีตกต่ำได้ไม่นานจริงๆ ตอนนี้เขาอยู่คนละระดับกับเราแล้ว
สวัสดีค่ะคุณพลอย
สวัสดีค่ะ
ไหว้ฉันทำไม ขอกินข้าวด้วยคนสิ ไม่ได้คุยกันตั้งนานเลย
แต่ตอนนี้เธอ คุณเป็น
ฉันก็เป็นพลอยนี่แหละ นี่นุ่นเพื่อนฉันนะ และถึงแม้ว่าโรคคุณหนูที่ฉันเป็นจะเริ่มจางลงไปแล้ว แต่ที่ผ่านมามันก็สอนให้ฉันได้รู้ว่า ไม่ว่าชีวิตจะเคยอยู่สูงแค่ไหน หรือร่วงลงมาต่ำเพียงใด สิ่งสำคัญไม่ใช่การดิ้นรนกลับไปเป็นคนเดิม แต่คือการยอมรับ และเติบโตเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมต่างหาก